สวัสดีครับเพื่อนๆ มีข่าวแก๊งวัยรุ่นกัมพูชาเหิมเกริม อาศัยอยู่ในพื้นที่จังหวัดระยอง ในข้อมูลข่าวล่าสุดเนี่ยบอกว่าพวกนี้มีอยู่ประมาณ ยี่สิบ กว่าคน เด็กสุดนี่อายุ สิบสี่ ก็ยังมีเลยนะ พฤติกรรมของพวกเนี้ยก็คือเอามีดไล่ฟันคนไทย ทำร้ายบาดเจ็บไปหลายคนแล้วด้วย มันเป็นแบบว่าการพยายามฆ่าเลย ถ้าหนีไม่ทันก็คือมันฆ่าทิ้งแน่ พวกนี้มันมีปืนนะ มันมีอาวุธปืนแล้วก็พกพาอาวุธปืนไปในเมืองด้วย มันกล้าขนาดที่ว่าโพสต์โชว์ปืน มีหลายชนิดเลยพร้อมกระสุนด้วย พร้อมกับว่าประกาศจะฆ่าคนไทย มันมีแม้กระทั่งระเบิดปิงปอง พอดูข่าวเสร็จเนี่ยผมติดใจอะไรหลายๆเรื่อง อย่างแรกเลยนะ พวกนี้มาได้ไง มันยังเป็นเด็กกันอยู่เลยนะเนี่ย ลักลอบเข้ามาตอนเด็กเหรอ หรือว่าพ่อแม่เด็กพวกนี้คลอดกันที่นี่ เอ้ยลักลอบเข้ามานี่น่าจะตัดทิ้งไปนะ เพราะว่าการที่จะมีอาวุธมีแก๊งอะไรขนาดนี้เป็นของตัวเองได้เนี่ย มันต้องใช้เวลา หรือมีความประสงค์ว่าลักลอบเข้ามาเพื่อที่จะทำการนี้แหละ แล้วอาวุธหากันมาได้ยังไง เอาเงินจากไหนไปซื้อ หรือว่าผู้นำหัวโจกเนี่ยเป็นกัมพูชาที่มีเงิน มันน่าสงสัยในหลายๆเรื่องเลยนะ ทีนี้ตำรวจเขาก็สอบสวนชาวเขมรคนหนึ่งที่อยู่ในย่านนั้นน่ะ ก็เป็นวัยรุ่นเนี่ยแหละ แล้ววัยรุ่นเขมรคนเนี้ยเขาบอกว่าไม่ได้สนิทไม่ได้รู้จักกับพวกนี้เลย เพื่อนๆเชื่อไหม แต่ผมไม่เชื่อนะ มันเป็นเหมือนชุมชนเล็กๆนะ ชาวเขมรเนี่ยไม่ได้เป็นชุมชนใหญ่เหมือนประเทศไทยที่จะไม่รู้จักกัน ผมเนี่ยพยายามหาข้อมูลข่าวสารผ่านทางช่องทางของเขมรเลย YouTube Facebook TikTok Instagram คือทุกช่องทางนะครับ ไม่มีข่าวนี้ในเขมร อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าเขาไม่ค่อยสนใจหรือว่าข่าวมันยังไม่กี่วัน สำหรับคนที่คิดว่าเขมรเนี่ยเป็นเพื่อนบ้านเราเนี่ย เปลี่ยนใจหรือยัง แต่เชื่อไหมยังมีอยู่นะ คนที่ปกป้องเขมรน่ะ บอกเราไปบูลลี่เขามั่ง บอกว่าเราสร้างความแตกแยกบ้าง ผมอยากจะบอกว่าเป็นคนดีน่ะ มันก็ดี แต่อย่ามาทำตัวเป็นคนดีที่ไร้ความรับผิดชอบ ดูข้อมูลข่าวสารรอบๆตัวว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับบ้านเรา อ่ะ มาต่อเลย แก๊งเขมรนี้บอกว่าถึงฆ่าคนตายก็หนีกลับประเทศได้ ทางตำรวจบอกมาว่าจับได้บางส่วน ตอนนี้ก็ยังเหลืออีกประมาณ สิบเจ็ด คน ก็ขอให้ชาวจังหวัดระยองปลอดภัยกันด้วยนะครับ เนื่องจากว่าข่าวนี้นะเป็นข่าวใหม่มาก ยังไม่มีชาวต่างชาติแสดงความคิดเห็นใดๆ แม้แต่ประเทศต้นเรื่องเองก็ไม่เอาไปออกข่าว ก็เลยแม้แต่ความเห็นของชาวเขมรก็ไม่มีเช่นกัน ในเมื่อเป็นแบบนั้นผมก็จะอ่านความเห็นชาวไทยให้ฟังครับ ก็พี่น้องชาวไทยเรานี่แหละ อ่ะ มาความเห็นแรกกันเลย ผมจะอ่านเพียงชื่อย่อโปรไฟล์เพื่อไม่ให้กระทบกับเจ้าของความเห็นนะ คุณสมบอกว่าไอ้พวกนี้มันน่าจะมารับจ้างดูแลผลไม้ในสวนทุเรียน พวกนี้มันเลี้ยงไม่เชื่อง นิสัยของพวกนี้ถ้ามันอยู่รวมกันกับพวกมันไม่กลัวคนไทยหรอก ผมเคยเจอมาแล้วหลายครั้ง ฝากหน่วยงานราชการเข้มงวดด้วยนะครับ คนต่อมาคุณแอดเขาบอกว่า นี่ล่ะผลของการนำเข้าต่างด้าวทั้งประเทศ ควบคุมยาก อนาคตจะมีความรุนแรงมากขึ้น ความมั่นคงของประเทศและความปลอดภัยจะลดน้อยลง ถ้าไม่รีบควบคุมการนำเข้าหรือการลักลอบเข้าประเทศที่มากขึ้นในทุกวันนี้ คุณเทสบอกว่า กัมพูชาเป็นชนชาติที่ไม่ควรยุ่ง ตอนนี้ก็เดินหน้าเคลมวัฒนธรรมไทยว่าเป็นงานของตัวเองอย่างไม่ละอาย เขาให้เจ้าหญิงใส่ชุดไทยรำไทยออกทีวีจีน แล้วก็ประกาศว่าคือชุดกัมพูชา การแสดงกัมพูชา นอกจากนี้ยังมีการเคลมชุดไทยอย่างดุเดือดในโซเชียล ขอกราบวิงวอนสื่อมวลชน อย่านิ่งเฉยกับภัยต่อชาติในครั้งนี้ด้วย มันก็เป็นข่าวเร็วๆนี้แหละครับ ที่เขมรเอาชุดไทยไปออก แล้วก็รำไทยด้วย แต่บอกว่าเป็นของเขมร เดี๋ยวผมว่าจะทำเรื่องนี้อยู่อ๋อมีความเห็นมาตอบกลับนะ ชื่อว่าคุณวาลา เขาบอกว่าเด็กหญิงคนนั้นโดยชาติกำเนิดแม่เป็นเจ้านายในราชวงศ์ของกัมพูชา แต่พ่อเป็นคนฝรั่งเศสไม่ปรากฏชื่อเพราะหาตัวไม่ได้ ดังนั้นจึงไม่ใช่ราชสกุลที่แท้จริง เป็นเพียงเด็กธรรมดาที่มีความสามารถในการร้องเพลงเท่านั้น ซึ่งแม้แต่ชาวเขมรเองก็ไม่ได้ยอมรับเธอในฐานะเจ้าหญิง แต่คนชาติอื่นและคนไทยรับรองกันไปเอง โอ้โหจริงเหรอเนี่ย อันนี้ไม่รู้ว่าเป็นข้อมูลจริงหรือเปล่านะครับ แต่ก็น่าสนใจนะ คุณนัทบอกว่า ขอบคุณที่ปล่อยให้ชาวกัมพูชาเข้ามาเข่นฆ่าคนไทยครับ ขอบคุณรัฐและเจ้าหน้าที่ไทยที่เอื้อประโยชน์กับต่างด้าวขนาดนี้ ผมนี่น้ำตาจะไหลเลยครับ เห็นว่าจะฟรีวีซ่าให้ประเทศเพื่อนบ้านอีก คุณคอนบอกว่า โรงงานไหนมีแรงงานเขมรลงตรวจค้นหอพัก ถ้าจะให้เดาแรงงานพวกนี้น่าจะอยู่ตามโรงงานไม้มากสุด เช่นโรงเลื่อยเฟอร์นิเจอร์ ทางโรงงานไม่ค่อยใส่ใจระเบียบควบคุม มันถึงได้ห้าวขนาดนี้ อีกอย่างตำรวจไม่ใส่ใจว่าแรงงานมีใบขับขี่หรือเปล่า ออกไปเที่ยวขับรถไปมาไม่สนใจตรวจสอบ คุณฟิตบอกว่า ขอบคุณเจ้าหน้าที่ตำรวจและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องในพื้นที่ครับ ทำงานได้จุดๆๆมาก สมเป็นเจ้าหน้าที่ไทยที่ชาวบ้านเขาพูดกันจริงๆ คุณ เอ็กซ์ พี เขาบอกว่า คนที่เขาตั้งใจเข้ามาทำมาหากินก็มีเยอะ พวกคนที่ทำตัวสกปรกเป็นขยะในประเทศก็มีไม่น้อยเช่นกัน อะไรที่จัดการได้ควบคุมได้ก็ทำจากใจเจ้าของประเทศครับ คุณวาบอกว่า จับส่งกลับประเทศให้หมด ใครให้ที่พักพิงเอื้อให้มันเข้ามาประเทศ ต้องมีส่วนรับผิดชอบทั้งหมด ถิ่นของมันเหรอ มีโฉนดที่ดินไหม คุณแทนเขาบอกว่า น่าเห็นใจคนแถวนั้นที่ราชการอ่อนแอ น่าจะมีส่วนได้ส่วนเสียกับพวกนี้ ถ้าเป็นแถวบ้าน เขาให้ทหารจัดการคนพวกนี้ เตือนครั้งที่หนึ่งครั้งที่สอง กลางๆแบบนี้เหลือแต่ชื่อ แล้วมันก็จะกลายเป็นบุคคลนั่งยางสูญหายในทันที ส่วนตำรวจพื้นที่ก็จะแค่มาดูเฉยๆ แต่ไม่ตามคดี เพราะเขาทำงานร่วมกันกับทหาร จบสาบสูญตลอดกาล ต่างด้าวแถวๆบ้านเราจึงไม่ค่อยมี อืม มันก็จะโหดไปนะ ผมว่า คนต่อมาคุณวายเขาบอกว่า เห็นข่าวแล้วเจ็บใจครับ คนไทยชักจะอยู่ยากและ แม้แต่ประเทศตัวเองก็ต้องอยู่กันแบบระหวาดระแวง ได้ข่าวว่าท่านนายกจะให้ฟรีวีซ่าให้เขมรอีก พวกเราคนไทยไปทำอะไรให้ท่านนายกโกรธแค้นหรือเปล่า ทำไมถึงได้ทำกันขนาดนี้ คนต่างด้าวเข้ามาเข่นฆ่าคนไทยถึงในประเทศ ทำไมคนไทยต้องมาเจออะไรแบบนี้ในประเทศตัวเองด้วย ต่อมาคุณโฮปเขาออกแนวประชดหน่อยนะ เขาบอกว่า ผมว่าพวกคุณตั้งกองกำลังได้นะ วางแผนให้ดี ยึดประเทศไทยเลย เริ่มจากระยอง กรุงเทพ เชียงใหม่ สงขลา พวกคุณจะเป็นขแมร์กลุ่มแรกๆ สู้ๆ เพื่ออนาคต คุณเชษฐ์บอกว่า ใครเป็นนายจ้างต้องรับผิดชอบ เอ๊ะ ลูกน้องตำรวจในท้องที่หรือเปล่า ไม่งั้นจะกลางได้ขนาดนี้เลยหรือครับ ถ้าไม่ใช่ช่วยจัดการขั้นเด็ดขาดโดยด่วนครับเจ้านาย คุณหนึ่งบอกว่า เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องมอบสัญชาติไทยให้มาเลยครับ จะได้ไม่ต้องกลัวกระทบกระทั่งความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ คนต่อมาคุณแอลเขาบอกว่า แต่ก่อนเวลาเข้ามาทำงานนะ เจียมเนื้อเจียมตัวพูดง่ายว่าง่าย พออยู่นานๆไปเริ่มเหิมเกริม อนาคตจะยิ่งกว่านี้แน่นอน เตรียมตัวไว้เลย ต่อไปก็เป็นความเห็นสุดท้ายสำหรับคลิปนี้นะครับ ค่อนข้างน่าสนใจนะ เขาบอกว่า บัตรชมพูให้บุคคลต่างชาติเข้ามาทำงานแบบไม่มีพาสปอร์ตก็ทำงานได้ ประเทศไหนในโลกนี้เขาให้กัน ไอ้แบบนี้มันมีแต่ประเทศไทยเท่านั้นแหละ ประเทศอื่นต่อให้มีพาสปอร์ตก็จะทำงานไม่ได้ เขาให้ใช้วีซ่าทำงาน ต้องเก็บภาษีกันค่าเหยียบแผ่นดินที่มาขออาศัยมาทำงานสำหรับบุคคลต่างถิ่น แต่ประเทศไทยก็ยังอนุญาต มันมีประเทศไทยในโลกประเทศเดียวเท่านั้นแหละที่จะให้สิทธิ์ถึงขนาดนี้ ครับก็เท่านี้แหละครับ จริงๆมันมีอีกหลายความเห็นที่ค่อนข้างรุนแรงนะ แต่ว่าผมไม่เอามาออกสำหรับคลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ